สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ก็มีตัว หนึ่งดอกหนึ่งจุดมาขายครับผมก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อีกเยอะเหมือนกันครับ ว่าจะหนึ่งดอกสองจุดก็ลองลองเล่นได้หน่อยครับ แต่ตัวนี้คุ้มจริงครับผม เดี๋ยวไปดูปืนกันต่ออ๋อพอยตัวนี้ก็มีอยู่ สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ ครับ cash มีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ อ่ามาดูรายละเอียดข้อมูลครับ ตัวนี้แข่งหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ดครับ ตัวนี้เหมือนจะไม่ปั๊มครับ เหมือนจะไม่ปั๊มไปแหละ ตัวนี้ สงสัยจะเล่นมานานมากครับตัวนี้ คิวทั้งหมดสี่แสนครับ ตัวนี้คิวสี่แสนครับสี่แสนเจ็ดพันนะครับตัวนี้ เดททั้งหมดแสนห้าครับ คิวทั้งหมดเจ็ดสิบสอง headshot หกสิบสามครับปีลบห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ อีกครั้งเดียวหกร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกระเป๋าสำรับกันครับ ตัวนี้ก็มี เอ่อปืนหลักๆนี่จะมีครบครับ มี เอฟ สองพัน เอ เค ทองด้วยป่ะ เอ็ม สี่ พันผ้า เจ สามหก ซี นะครับ เอ เค สโมดครับ เอ เค ครับ อักครับ อัก อักทองเจ็ดวันยังไม่ได้เปิดครับ เอ เค ติดบอมครับ นี่ครับ มีครับ นี่ครับ จุดเด่นของตัวนี้เลย อัก จี อาร์ เอส หนึ่งร้อยห้าวันครับ เปิดแล้ว นี่ครับ หนึ่งวัน หนึ่งวันครับ นี่ครับ อัก จี เอส แอล หกสิบสามวันยังไม่ได้เปิดครับตัวนี้ นี่ครับ ครบครบตัวนี้ครบครบจริงๆ นี่ครับ นี่ครับ X นี่ครับ เค วันติดกล้อง เค วันธรรมดา นี่ครับ พี่ก็ศูนย์ครับ คิดถาวรครับ เอ เค สองวันครับ นี่ครับ อีกจุดเด่นอย่างหนึ่ง คิดดำครับ หนึ่งร้อยสิบสี่วันครับ สดสดเปิดแล้วครับ สไน สไนก็มีดาคนอฟพัง แล้วก็มีสไนไม้พันผ้า สไนเขียวถาวรครับ นี่ครับดาคนอฟทองครับ นี่ครับดาคนอฟลายงู บาเลตตัวนี้ครับ บาเลตตัวนี้มีครับ แล้วก็ ดี เอส อาร์ สไนหนึ่งวันตัวนี้ ซองก็มีครับ ซองธรรมดา สเปซ ซองธรรมดาตัวนี้ครับ แล้วก็ซองควง รอยนัดก็มีนี่ครับ รอยนัด พกก็เดซพกครับ เดซไซเกิล เอ็ม เค โคกไพทอน ก๊อกสิบแปด โอ้โห ตัวนี้โคตรครบอะครับ ตัวนี้ พกลูซี่ พกบอมครับ โอ้โห ตัวนี้แบบ ราคาสุดยอด ซากุระเหลือร้อยสองร้อยสามสิบแปดวัน คินไอเหลือสองร้อยสามสิบสองวันครับ ตัวนี้แหม ครบครับ ตัวนี้ ครบมาก นี่ครับ ร้อยสามสิบสองครับ เหลืออย่างละสิบสองวัน ใบเล่ครบทุกใบครับ เลขครบทุกใบก็ว่าฉายาครบทุกช่องครับ หน้ากากครับ นี่เหลือสามวันครับ นี่ครับหน้ากาก จี เอส แอล Mark เหลือสามสิบสามวันครับ แล้วก็มีหมวกคาร์บอยเจ็ดสิบหกชิ้นยังไม่ใช้ครับ นี่ครับ ไอเทมครับ ไอเทมนี่ยังเหลือๆครับ ซื้อไปเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ซื้อไปนี่เปิดหน้ากากใช้ นี่ครับ ใช้กับอัคเอ่อ เอ จี เอส แอล ตัวนี้ครับ นี่ครับเทพทั้งนั้นครับตัวนี้ ครับผมก็ ก็แล้วก็เดี๋ยว นี่ครับ ก็ขอฝากตัวนี้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ บาย tongames FpsTh ครับ